นี่ เป็นของที่ ยอดนิยมของสายนี้เลยนะ ก็คือ พระขุนโจรกลับใจนะครับแม่ วันนี้ได้มาเป็นเนื้อสีเขียวนะครับ ซึ่ง จะหายากนิดนึงนะครับ ก็มีทั้งหมด สิบ องค์เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมขยับกล้องก่อน ฟืบ อ่า ชัดดีขึ้นแล้ว สวัสดียาม บ่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ชมนะครับ สำหรับพระขุนโจรกลับใจพระอาจารย์นกวัดเขาบังเหยนะครับ อ่า สวัสดี ท่านที่เข้ามาด้วยครับ ภาพเสียงชัดเจน อ่า รบกวนบอกนิดนึง ขุนโจรกลับใจก็จะเป็นประมาณนี้ครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ ซึ่ง จะราคาค่อนข้างสูงนะ องค์นี้หลายพันบาทนะครับ เป็นหนึ่งในรุ่นยอดนิยมของพระอาจารย์นกนะครับ ถ้าแพงที่สุดเนี่ย จะเป็นพวกเนื้อเมฆสิทธิ์นะ องค์หลายหมื่นบาทนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อนวะโลหะ อันนี้ก็จะเป็นราคาเบาของ สำหรับ เนื้อโลหะนะครับ ก็ ก็หลายพันนะครับ นี่ฮะ นี่ นี่ครับ จะเป็นเนื้อโลหะครับ เป็นเหรียญหล่อนะ อ่า นี่ผมไม่มีแล้วผมเหลือองค์เดียวนะครับ ให้ดูเป็นตัวอย่างนะ นี่ครับ ขุนโจรกลับใจนะ ว่าเหรียญหล่อเป็นแบบนี้นะ นี่ครับเห็นว่าขุนโจรนะครับนี่ฮะ วัดเขาบังเหยชุมพลศรีมารามนะ แม่นี่ครับอ่ะเดี๋ยวเราพูดถึงเนื้อผงกันดีกว่า เนื้อผงเนี่ย จะมีอยู่สองสีนะครับ จะเป็น สีเขียวกับสีขาวนะครับ ซึ่งสีเขียวเนี่ยจะสร้างน้อยกว่าสีขาวนะครับ ราคาสีเขียวก็จะสูงกว่านิดนึงนะครับ ถ้าเป็นเนื้อโลหะเนี่ยจะแพงหมดเลยครับสำหรับ ขุนโจรกลับใจนะครับ เป็นเนื้อเขียวค่อนข้างจะหายากนะครับ ผมก็กว่าจะสะสมได้สิบองค์ก็ใช้เวลานะนี่ครับ นี่เป็นเนื้อผงนะครับ องค์ละห้าร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่า นี่ เป็นหนึ่งในพุทธประวัติเลยนะครับนี่ฮะ เป็นเนื้อผงนะครับนี่ สีเขียวนะ นี่ นะครับ ขุนโจรกลับใจเนี่ยชื่อรุ่นนี้ก็มาจากด้านหลังนี่เองนะครับนี่คือ ที่เราที่เห็นถือดาบนี่คือองคุลิมานนะครับนี่ฮะ นะครับเป็นที่มาของรุ่นนี้นะครับเป็นหนึ่งในพุทธประวัตินะครับ ตอนหลังก็ เจอพระพุทธเจ้าเนี่ยครับเทศนาสั่งสอนก็ทำให้ บวช กลับมาเป็นพระอรหันต์ได้นะครับสำหรับ ทางพุทธประวัตินะครับเห็นไหมเป็นหัวกะโหลกนะ นี่ฮะ ก็เลยเป็นที่มาของขุนโจรกลับใจนะ ผมจะมีเนื้อสีเขียวนะครับมีทั้งหมดสิบองค์เท่านั้นนะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ยอดนิยมของสายพระอาจารย์นกวัดเขาบังเหยเลยนะครับนี่ฮะเป็นเนื้อสีเขียวจัดสร้างเนี่ยก็จะน้อยกว่าเนื้อสีขาวนะครับนี่ฮะถ้าเป็นเนื้อโลหะนี่ต้องบอกว่าราคาสูงหมดแล้วนะ นะครับก็เลยเอาเนื้อเขียวมาแบ่งปันกันนะ นี่ครับ ด้านหน้าเนี่ยครับเป็นนี่ เป็นพระพุทธนะครับนี่ฮะ นี่โอ้นี่ จะสร้างนี่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับรุ่นนี้นะ นี่ฮะ นี่ ด้านหลังก็จะเป็นองคุลีมานนะครับนี่ ถือดาบนะครับนี่ พุทธคุณเนี่ยชื่อรุ่นนี้นะครับเขาเชื่อว่ากลับร้ายกลายเป็นดีนะครับนี่ฮะ เรียกว่าขุนโจรกลับใจนั่นเองนะนี่ครับ เราเขียนว่าวัดเขาบังเหยชุมพลศรีมารามนะด้านล่างนะครับนี่ จะเป็นเนื้อผงนะค่อนข้างหนานะครับ นี่ฮะ ผมได้มาจะเป็นเนื้อสีเขียวทั้งหมดนะครับซึ่งสีเขียวเนี่ยจะราคาสูงกว่าสีขาวนิดนึงนะครับเนื่องจาก จัดสร้างได้น้อยกว่านะนะครับ นี่ ก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่ยอดนิยมของ สายพระอาจารย์นกนะครับขุนโจรกลับใจนะนี่ฮะ นี่ผมก็ยังพยายามสะสมนางฟ้าอยู่นะนางฟ้านางฟ้าวัดเขาบังเหยนี่ผมยังยังมีน้อยนะ เหลืออยู่ไม่กี่องค์ละ นางฟ้านี่ก็เป็นรุ่นยอดนิยมของวัดเขาบังเหยเลยผมให้ดูนะ จะสีเดียวกัน ผมมีอยู่แค่สององค์มั้งนางฟ้าหรือองค์เดียวหรือสององค์เนี่ยนางฟ้าก็สวยจะเนื้อเดียวกันนะครับนี่นางฟ้า นะครับนางฟ้าโปรยดอกไม้นะถ้าเป็นเมฆสิทธิ์เนี่ยองค์เกือบหมื่นนะ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็น เนื้อผงสีขาวแล้วก็สีเขียวเช่นเดียวกันครับนะจะเป็นเนื้อเดียวกันกับนางฟ้าโปรยดอกไม้นะนี่ครับเห็นไหม นี่วัดเขาบังเหยนะครับนี่นางฟ้า แม่นี่ก็หายากนะเริ่มหายากนะตอนนี้ก็ วันนี้มาแบ่งปันเนื้อเขียวนะครับ นี่เนื้อเขียวก็ลูกค้าใหม่หรือลูกค้าเก่านะครับโทร แอดไลน์เบอร์นี้ครับศูนย์ แปด สี่ สอง แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่งนะครับ นี่ฮะ โทรหรือว่าแอดไลน์ก็ได้นะตามเบอร์นี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ชมไปเรื่อยๆนะสำหรับ พระอาจารย์นกนะครับนี่ ก็สภาพสวยเกือบทุกองค์นะครับเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีเม็ดขาวๆนะนี่ครับ นี่ ขุนโจรกลับใจแม่นี่ฮะ หนึ่งในพุทธประวัติเลยนะตอนพระพุทธเจ้าท่าน เจอองคุลีมานนะครับนี่ นี่ ที่เราได้ยินกันว่าเราน่ะหยุดแล้วท่านน่ะหยุดหรือยังนะนี่ครับ ด้านล่างนี่จะเป็นหัวกะโหลกเพราะว่า องคุลิมาลเนี่ยต้องฆ่าคนถึงให้ครบ หนึ่งพัน คนนะ ได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าก็ เจอพระพุทธเจ้าพอดีนะครับก็กลับตัวกลับใจมาบวชนะครับนี่ฮะ เป็นที่มาของรุ่นนี้เลยนะ ขุนโจรกลับใจนะนี่ นี่ พระอาจารย์นกวัดเขาบังเหยชุมพลศรีมารามนะ นี่ครับ หนาดีจังเลยนะ แหมลูกค้าโทรมาแล้ว เดี๋ยวรอผม ลงไลฟ์สักครู่นะครับ ว่าจะเอาองค์ไหนเดี๋ยวทักมานะ นะครับ เริ่มโทรกันมาแล้ว ก็มีทั้งหมดสิบองค์นะครับ เดี๋ยวลูกค้าฟังอยู่อย่าเพิ่งโทรเข้ามานะครับ เดี๋ยว ให้ผมลงไลฟ์ก่อนนะ เพราะว่าอันนี้ ไลฟ์สดอยู่นะครับ เริ่มโทรเข้ามาแล้ว นี่ฮะ ขุนโจรกลับใจนะ มีทั้งหมดสิบองค์นะ องค์ละห้าร้อยบาทนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ก็คราวที่แล้วปิดตาเนี่ยก็หมดแล้วนะครับ ต้องขออภัยผมได้มาแค่หกองค์นะ ลูกค้าก็ไม่ได้หลายท่านนะครับ ก็ได้เป็นรอบๆไปนะครับ นี่อันนี้ผมก็เก็บมาหลายเดือนแล้ว น่าจะเป็นปีแล้วมั้ง เคยลงคลิปไปคิมนานแล้วครับ ก็ยังมีเหลืออยู่บางส่วนนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักทายกันนะครับ ก็ สภาพสวยเกือบทุกองค์นะ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ วัดเขาบังเหยชุมพลศรีมารามจะหนานิดนึงนะ แต่ถ้าโลหะเนี่ยราคาจะสูงนะ ผมบอกก่อนเลยโลหะแบบนี้ราคาสูงหลายพันบาทนะครับนี่ฮะ ราคาเบาสุดก็จะเป็นเนื้อผงสีขาว แต่สีเขียวเนี่ยก็จะแพงกว่านิดนึงนะครับ ก็คือ หายากกว่านะ ทั้งรุ่นนางฟ้าแล้วก็ นางฟ้าโปรยดอกไม้เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ อันนี้จะหายากนะ หายากพอกันทั้งคู่ฮะ ของหายหมดแล้วตอนนี้ ก็ อย่างนางฟ้าเนี่ยผมก็พยายามจะให้รวบรวมให้ครบสัก สิบองค์นะ จะได้ทำคลิปขึ้นมา แต่มันยังไม่ถึงสักทีนะ ตอนนี้เหลือแค่สององค์ก็สงสัยลงไลฟ์ก็โดนกัน โดนลูกค้าแบ่งอีกเหมือนกันนะ ก็จะไม่ครบเหมือนกันนะครับ นี่ สีเขียวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าก็จะมีของพระอาจารย์นกรุ่นเก่าๆมา ให้ ชมนะครับ นี่ฮะ วันนี้จะเป็นขุนโจรกลับใจนะ ถ้าอยากดูคลิปเต็มๆเนี่ยผมรู้สึกทำประวัติไว้แล้วนะรุ่นนี้นะครับ ไปดูไปย้อนดูได้นะนะครับ วันนี้ก็มาไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้ชมกันนะสำหรับรายการขุนโจรกลับใจ วันนี้เนื้อสีเขียวนะ สีเขียวนะครับ นี่ฮะ มีทั้งหมดสิบองค์นะ สภาพโดยรวมก็สวยหมดนะ ไม่มีบิ่นไม่มีกระเทาะนะครับ นี่ฮะ นี่ ค่อนข้างสวยนะ นี่ครับ นี่ นะครับ ขุนโจรกลับใจพระอาจารย์นกวัดเขาบังเหยนะ จะสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะ แม่วันนี้เอาเนื้อสีเขียวเหนียวซับนะ เสียงผมจะแหบๆหน่อยนะ ช่วงนี้รู้สึกจะ โอ้โห อากาศเปลี่ยนนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวมาพบกับเต้ยชนินทร์ได้ใหม่นะครับ แล้วก็ท่านใดสนใจก็ทักทายกันมานะครับ มาเสียงแหบแล้วอ่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวมาพบกับเต้ยชนินทร์ได้ใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม